अपनी साइड आ रही है। ओ भाई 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 भाई।
คลิปนี้ถูกถ่ายขึ้นในขณะที่อากานีได้เข้าไปสำรวจในโรงงานร้างผีสิง ซึ่งเป็นช่วงหนึ่งของการสำรวจที่เขาได้พบเจอกับเรื่องหลอนๆ ตอนนั้นอากานีได้เห็นบางสิ่งที่ดูคล้ายกับตุ๊กตา ได้ชะโงกหัวออกมามองเขา สิ่งนั้นได้ออกมาทำท่าเหมือนแอบมองอยู่หลายครั้ง เขาทนไม่ไหว จึงได้เข้าไปดูว่ามันอะไรกันแน่ แต่พอเขาวิ่งเข้าไปแล้วตุ๊กตาตัวดังกล่าวก็ได้หลบหายไปเช่นกัน มองหาตัวกันอยู่นาน จนกระทั่งได้มีเสียงเด็กหัวเราะดังขึ้น เหมือนว่าเสียงนั้นจะดังมาจากด้านบน เขาจึงได้พยายามเข้าไปตรวจสอบดู ระหว่างนั้นก็ได้มีเสียงหัวเราะดังขึ้นมาอีกครั้ง และตอนนี้ตุ๊กตาตัวดังกล่าวก็ได้อยู่ข้างหน้าของเขาแล้ว เขาคิดอะไรอยู่ไม่รู้ จึงใช้อาวุธที่อยู่ในมือทุบไปที่สิ่งนั้นจนแตกกระจาย โดยไม่สนใจคำตอบว่ามันจะคือตุ๊กตาผีสิงหรือไม่ ก่อนที่จะมาทราบภายหลังว่านั่นคือตุ๊กตาโทโย หรือถ้าเทียบง่ายๆ ก็คล้ายกับกุมารทองของไทยเรา ช่วงกลางดึกเวลาตี 3พวกเขามาอยู่กันในที่รกร้างใกล้เมือง มีคนบอกว่าที่นี่มีบางสิ่งสิงสถิตอยู่ เพราะว่าวันดีคืนดี ใครที่ผ่านมาก็มักจะเจอเข้ากับรูปร่างสีดำที่เดินเพ่นพ่านอยู่ในอาคาร พวกเขาจึงต้องพากันมาสำรวจ เพราะอยากจะรู้ว่ามีอะไรอยู่ที่นี่กันแน่
अंदर से आवाज आ रही है। कौन है अंदर? क्या कोई मौजूद है? मेहरबानी करके।
ระหว่างนั้นก็ได้พบเจอกับรอยขีดเขียนเป็นรูปดาว5แฉกบนผนัง
इसका तरफ ये देखें,
ये देखो यार,
ये भी है यार, ये भी है।
हाथ नहीं लगाना आसिफ।
मैं नहीं लगा रहा ये या।
ทันใดนั้นเองกล้องของชายคนนี้ก็จับภาพผมของใครบางคนที่จู่ๆก็โผล่ออกมาจากด้านนอก
कोई है क्या अंदर? शहबाज अंदर तो
จากนั้นบานหน้าต่างที่อยู่ใกล้ๆก็เกิดสั่นไหวอย่างประหลาดตามมาด้วยเสียงกระแทกของประตูที่ดังขึ้น การสำรวจผ่านไปครึ่งชั่วโมง ตอนนี้ทั้งหมดได้เจอกับห้องแปลกๆห้องหนึ่งที่เอาผ้ามามัดคล้องประตูเอาไว้ เห็นแบบนี้จึงได้ลองช่วยกันแกะผ้าออกเพื่อจะเข้าไปสำรวจด้านใน
सुबह दुआ पढ़ता रही है। ये देखें, ये तवीज़ है गाइस। या अल्लाह, ओए ओए ओए, बिस्तर है अंदर कोई।
ซึ่งข้างในก็มีเตียงอยู่ ไม่รู้ว่ามีใครแอบเข้ามานอนที่นี่ นอกจากนั้นก็ยังมีหม้อที่วางอยู่ในเส้นวงกลมด้วย อีกทั้งยังมีสัญลักษณ์บางอย่างที่เหมือนจะเป็นพิธีกรรมแปลกๆ ระหว่างที่ชายคนนี้กำลังตรวจเช็คหม้อดังกล่าวอยู่ ก็ได้มีเสียงกรีดร้องดังขึ้น
बंद करो बंद करो बंद करो इसको यार।
แต่เมื่อเสียงเงียบลง เขาก็ยังดื้อที่จะไปเช็คดูต่อ ซึ่งข้างในหม้อนั้นก็เหมือนจะมีผงสีดำกับเศษซากอะไรบางอย่างอยู่ ทั้งหมดไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ จึงว่าจะนำกลับไปตรวจสอบดูที่บ้าน ซึ่งถ้าเป็นผมก็คงทิ้งไว้แบบนั้นนะครับ
ओए शहबाज उधर मोहसिन मोहसिन वो देख।
แต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังจะเดินออกมา ทั้งหมดก็ได้เห็นใครคนหนึ่งกำลังยืนหันหลังอยู่ในมุมมืด ก่อนที่สักพักใครคนนั้นจะกรีดร้องออกมาเสียงดังทำเอาพวกเขาตกใจจนต้องวิ่งหนีกันกระเจิง การขับรถตามถนนลูกรัง โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืน มักจะเป็นเรื่องที่ผิดพลาดอยู่เสมอ หากไม่เจอเข้ากับโจรดักปล้น ก็ต้องเจอผีหรือสิ่งมีชีวิตแปลกๆ ถ้าไม่เจออะไรเลยก็นับว่าโชคดีมาก แต่คงไม่ใช่กับสองชายหนุ่มนี้ เพราะพวกเขาขับรถมาที่นี่ เนื่องจากรู้ว่าถนนเส้นนี้ มีผู้หญิงแปลกประหลาดเดินผ่านไปมาอยู่บ่อยๆ ขับรถวนหาในที่สุดก็เจอ และตอนนี้หญิงสาวพิลึกคนดังกล่าว ก็กำลังเดินไปตามถนน ด้วยท่าทางแปลกๆ แบบที่ข่าวลือเคยว่าเอาไว้จริงๆ
अरे यार भाई, वो इसके पैर देखो, पैर पैर पैर,
ओ
वो पैर पैर पैर
भाई भाई,
कैसे चल रही है, कैसे चल रही है?
ओए
ओए,
พวกเขาขับรถตามผู้หญิงคนนั้นอยู่นาน จนเหมือนว่าเธอจะเริ่มไม่พอใจ จึงได้พยายามวิ่งปรี่เข้ามาที่รถ ไม่ได้เป็นการทำร้าย แต่ดูเหมือนจะเป็นการไล่ให้ออกไปไกลๆเสียมากกว่า
ओए, ये देखो, ओए ओए ओए, ये क्या कर रही है?
वो क्या
ये क्या कर रही है?
अपनी तरफ आएगी वो। ओए
ओ
ओ भाई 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 भाई,
अरे भाई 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 भाई, पीछे कर,
ओ इसके पैर,
पीछे कर, पीछे।
ओए ओए ओए
ओ ओ
ओए
ओ
ओए
ओ भाई।
ओ भाई पीछे खाए।
ซึ่งท่าทางการวิ่งของเธอก็ดูแล้วน่าขนลุกยังไงชอบกล ทำให้ชายทั้งสองต้องถอยรถหนีออกมาก่อน ซึ่งก็ไม่รู้จะไปทำไมนะครับถ้ากลัวแบบนี้ บ้านญี่ปุ่นหลังนี้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เนื่องจากว่าจู่ๆอากิระนากาตะ ชายผู้เป็นเจ้าของบ้านคนก่อน เขาได้หายตัวไปอย่างไม่ทราบสาเหตุ ในปีพ.ศ. 2552 และก่อนหน้านั้น2 ปี ยายของอากิระก็ได้หายตัวไปแบบนี้เช่นกัน บ้านหลังนี้จึงร้างนับตั้งแต่นั้นมา อย่างไรก็ตาม 8 ปีให้หลัง คานาโกะผู้เป็นภรรยาของอากิระ ได้วานขอความช่วยเหลือจากทีมงาน ให้ช่วยไปตรวจสอบดูในบ้านให้หน่อย เพราะเธอคิดว่าที่นั่นต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล ทีมงานจึงได้ส่งชายที่ใช้ชื่อย่อว่า S ให้เข้าไปตรวจสอบดู ข้างในนั้น S ได้เจอกับตุ๊กตาฟุคุสึเกะที่อากิระเคยสะสมเอาไว้ ข้อมูลที่ทีมงานได้รู้มา คือไม่มีใครอยู่ในบ้าน แต่เขาก็แปลกใจเล็กน้อย เพราะเฟอร์นิเจอร์ของที่นี่ยังดูสะอาด หรือแม้แต่ต้นไม้ในกระถาง ก็ยังดูเหมือนมีคนรดน้ำคอยดูแล ทีมงานใช้เวลาถึง 5 วันในการตรวจสอบบ้านหลังนี้ และได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า ที่นี่มีห้องอยู่ 3 ห้องที่ห้ามเข้าไปโดยเด็ดขาด ซึ่งหนึ่งในนั้นคือห้องที่อยู่ด้านซ้ายมือของเอสในตอนนี้ เมื่อตรวจสอบด้านล่างเสร็จแล้ว เอสจึงได้ขึ้นไปด้านบนต่อ ห้องตรงหน้าของเขา คือห้องเปียโนที่อาเคมิลูกสาวของอากิระ เคยใช้เรียนเปียโนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ ส่วนด้านหน้าตอนนี้คือห้องที่ทีมงานตั้งชื่อให้มันว่าห้องปีศาจด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างก็ไม่อาจทราบ ที่ทำให้พวกเขาต้องเรียกชื่อของมันเป็นชื่อนี้ แต่จากข้อมูลลึกๆแล้ว ห้องนี้เคยเป็นห้องของซาโตโกะ คุณยายของอากิระ ที่เคยหายสาบสูญไป วันต่อมากล้องที่เอสได้ตั้งไว้ตามจุดต่างๆในบ้าน มันก็จับภาพของสิ่งผิดปกติเอาไว้ได้ เริ่มต้นจากโชจิที่ฉีกขาด ระหว่างนั้นก็ได้มีพลังงานสีขาวบางอย่าง ได้ปรากฏตัวออกมา จังหวะนั้นเองที่เอสได้ยินเสียง เหมือนมีคนเดินขึ้นบันได เขาจึงได้ตามไปดูแต่ก็ไม่พบใครเลย สิ่งผิดปกติต่างๆ ยังคงปรากฏต่อมาอีกเรื่อยๆ อย่างเช่นในตอนนี้ที่ได้เกิดเหตุการณ์โพลเตอร์ไกส์แปลกๆ จากการที่ตรวจสอบกันมาหลายวัน ทีมงานจึงได้ผลสรุปที่น่าตกใจ ว่ายายของอากิระอาจจะถูกขังอยู่ในห้องปีศาจนี้ จนกระทั่งเธอได้เสียชีวิตลงไป และข้อมูลนี้เองที่ทำให้อากิระและคาดาโกะได้รับมรดก แต่ดูเหมือนว่าอากิระจะถูกคำสาปของยายตนเอง อย่างไรก็ตาม ในปลายปี 2018 คานาโกะได้หายตัวไปอีกคน ทำให้อาเคมิผู้เป็นลูกสาว ได้มาขอร้องทีมงานให้ช่วยค้นหา เอสรู้สึกสงสัยถึงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ เขาจึงได้อาสากลับมาตรวจดูอีกครั้ง ช่วงหนึ่งกล้องของเอสนั้น ก็ได้ถ่ายติดกับรูปร่างของคนแก่ที่เดินเดินอยู่แล้วก็หายไปอย่างรวดเร็ว พวกเขาคิดว่าสิ่งนั้นคือวิญญาณของคุณยายซาโตโกะ และเหตุการณ์ที่เอสได้เจอช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเสียงเดินขึ้นบันได โชจิที่ขาด พลังงานสีขาว หรือประตูที่เปิดปิดเอง ก็อาจจะเป็นฝีมือของเธอนั่นเอง Stanley Hall สร้างขึ้นโดยนักประดิษฐ์ในท้องถิ่น ที่ชื่อว่าวิลเลียมสแตนลีย์ อย่างไรก็ตามสถานที่แห่งนี้ถูกกล่าวถึงว่าเป็นสถานที่ผีดุ และจากการค้นหาข้อมูลเบื้องต้นของกลุ่มล่าท้าผีทีมนี้ พวกเขาก็พบว่าสแตนลีย์ยังเขียนหนังสือเกี่ยวกับการเข้าทรง และยังใช้สแตนลีย์ฮอลล์เป็นสถานที่นัดพบของกลุ่มคน ที่ต้องการจะเจอผี หรือสิ่งที่อธิบายไม่ได้อีกด้วย คล้ายๆลัทธิชุมนุมอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งทันทีที่เข้ามาถึงข้างใน ทั้งหมดก็พยายามจะสื่อสารกับวิญญาณ ในหลายๆจุดที่วัดพลังงานได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรตอบกลับมาเท่าไหร่นัก
Who is with us? Tell us your name. If you're here now, make yourself known. Do you watch the performances that are put on in here?
ซึ่งในช่วงเวลาที่พวกเขากำลังทำการสำรวจกันอยู่นั้น กล้องที่ตั้งเอาไว้ในห้องโถงใหญ่ ก็สามารถจับภาพแปลกๆเอาไว้ได้ มันคล้ายกับเงาของคนที่เดินผ่านบานประตูไปอย่างช้าๆ สิ่งที่ทำให้หน้าขนลุกยิ่งกว่านั้นก็คือ จู่ๆเงาดำดังกล่าว ก็หายตัวไปอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ซึ่งก่อนหน้าที่เงาดำจะปรากฏ ก็ได้มีแสงสีขาวๆได้ลอยอยู่ในห้องโถงนี้ด้วย หรือนี่อาจจะเป็นดวงวิญญาณของใครสักคน ที่สิงสถิตอยู่ในสแตนลีย์ฮอลล์มาอย่างยาวนาน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ